เพื่อนๆทราบไหมคะว่านกเนี่ยเป็นสัตว์ที่ทำประโยชน์ให้กับมนุษย์อย่างมากเลยค่ะ แต่ในปัจจุบันนะคะ นกเนี่ยก็ประสบปัญหาหลายอย่างเลย ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการขาดแคลนอาหาร สภาพอากาศที่แปรปรวนนะคะ รวมไปถึงทำลายกันเองด้วยค่ะ รวมไปถึงนกอีกหลายชนิดเนี่ยก็ใกล้จะสูญพันธุ์แล้วค่ะ นั่นก็เลยเป็นเหตุผลสำคัญนะคะ ที่เราจะต้องหันมาใส่ใจในเรื่องของการอนุรักษ์นกค่ะ ในช่วง Teen Style วันนี้นะคะแพรจะพาเพื่อนๆค่ะ ไปชมนิทรรศการดีๆ เกี่ยวข้องกับการอนุรักษ์นก กับนิทรรศการอนุรักษ์ปักษาผ่านงานศิลป์ค่ะ ขอโทษนะคะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ พอดีว่าแพรเนี่ยสนใจนิทรรศการอนุรักษ์ปักษาผ่านงานศิลป์มากเลยค่ะ แต่ว่า
ค่ะ
ไม่รู้ว่าจะเริ่มต้นยังไงดีค่ะ วันนี้โชคดีมากได้เจอพี่
ค่ะ
เดี๋ยวช่วยแนะนำนิทรรศการหน่อยได้ไหมคะ แพรไม่มีพื้นฐานเลยอะค่ะ
อ๋อ ค่ะ ได้ค่ะ คือในส่วนนิทรรศการตรงนี้นะคะ เป็นนิทรรศการที่ทางสำนักหอสมุดนะคะ
ค่ะ
และศูนย์สารสนเทศวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีกรมวิทยาศาสตร์บริการนะคะ หรือว่ามีอีกชื่อหนึ่งว่าหอสมุดวิทยาศาสตร์ดร.ตัวละพานุกรมนะคะ
ค่ะ
แล้วก็ได้จัดกิจกรรมเพื่อที่จะส่งเสริมให้ประชาชนและเยาวชนนะคะ ได้มีแหล่งเรียนรู้สำหรับกิจกรรมในครั้งนี้เนี่ยเราเน้นไปที่เรื่องของนก นะคะ
ค่ะ
ในนิทรรศการตรงนี้เนี่ยเราก็จะมีอยู่หลายส่วนด้วยกันนะคะ
ค่ะ
ส่วนที่เราเห็นตรงนี้นะคะจะเป็นนิทรรศการหนังสือนะคะเป็นสิ่งพิมพ์ทั้งหมดที่เรารวบรวมขึ้นมานะคะที่เกี่ยวข้องกับนกนะคะแล้วก็
อืม อ๋อ ค่ะ
นิเวศวิทยาธรรมชาติวิทยานะคะก็จะมีส่วนที่เป็นนิทรรศการภาพวาดนกนะคะผู้ที่เป็นเจ้าของภาพวาดก็คือท่านอาจารย์พีรณัฐโบกรณีนะคะเป็นผู้ที่นำภาพวาดนกเหล่านี้มาจัดแสดงด้วยนะคะเราต้องการใช้ศิลปะนะคะเพื่อที่จะ
ค่ะ ค่ะ
จูงใจให้เขาเข้ามาสนใจธรรมชาตินะคะ
อืม
เราก็จะมีนะคะให้ลงทะเบียนเพื่อที่จะได้จัดโปรแกรมสำหรับคนที่อยากจะเรียนวาดภาพนกกับอาจารย์พีรณัฐนะคะ
ค่ะ
อันนี้จะเป็นแกลเลอรี่ภาพถ่ายนกนะคะซึ่งอาจารย์สมบัติคงวิทยาเป็นเจ้าของนะคะภาพถ่ายเหล่านี้
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
อาจารย์ค่ะพูดถึงในส่วนของภาพถ่ายของอาจารย์นิดนึงค่ะว่าที่มาที่ไปยังไงบ้างคะ
ครับผมการถ่ายภาพเนี่ยก็จะมีอยู่3ประเภทนะครับก็คือมี
ค่ะ
Bird Landscape Bird Portrait แล้วก็ Bird Action นะครับโดยทั่วไปนะครับ
อืม ค่ะ
เพราะฉะนั้นบริบทแล้วก็อารมณ์ของภาพของแต่ละชนิดก็จะไม่เหมือนกัน
ก็แตกต่างกันไป
แตกต่างกันนะครับเพราะฉะนั้นเวลาเราดูก็จะดูว่าอ๋อนี่เขากำลังบ่งชี้เรื่องอะไร
ค่ะ
นะครับ
อืม
ทีนี้นกเนี่ยทั้งหมดใน 28 รูปทั้งหมดเนี่ยมีที่มาหมดเลยแล้วก็หลายที่มากที่ไม่ได้ถ่ายแต่ส่วนใหญ่คือเป็นนกในธรรมชาติทั้งหมด
ค่ะ
ต้องการบ่งชี้ว่ามันมีแหล่งที่อยู่หากินเป็นอย่างไรในขณะเดียวกันมีข้อมูลทางการภาพถ่ายนะฮะระบุไปด้วยว่าถ่ายอย่างไรใช้กล้องอะไร
อืม อาค่ะ
body อะไรแล้วก็ความเร็ว
อืม
speed หน้ากล้องเท่าไหร่ IUCN Red List เนี่ยนะครับ
ค่ะ
มันจะบอกว่านกตัวนี้เราเจอได้ง่ายหรือเจอได้ยากถ้าเกิดเป็น
อ๋อ
LC คือ least concern ก็คือหาได้ดูทั่วไป แต่ถ้าเกิดเป็น
อืม
NT คือ near threat ซึ่งจะอยู่ในสูจิบัตรนี้อยู่แล้วด้านท้าย1 2 3 4นี่หาดูได้ยากมาก5ถึงข้อที่9นี่หาดูได้ง่ายโดยเฉพาะตัว
ค่ะ
LC เนี่ยข้อที่7เนี่ยหาดูได้ง่ายสุดจะเห็นว่าภาพเนี่ยจะมี LC ค่อนข้างเยอะ
อืม อืมค่ะ
จะมีไม่กี่ตัวที่เป็น NT แล้วก็ตัว VU นะครับอย่างกรณีนกตัวนี้นะฮะ
ค่ะ
นกตัวนี้เป็นนกที่หายากตัวหนึ่งซึ่ง ก่อนหน้านี้เขาบอกว่ามันสูญพันธุ์ไปแล้ว ผมได้รูปนี้จากอุทยานแห่งชาติแก่งกระจานนะครับ
ค่ะ
นกตัวนี้เป็นเขาเรียกว่ากระทาสองเดือยนะครับซึ่งตัวนี้พฤติกรรมน่ารักมากก็คือว่าตัวเมียจะกกไข่ตัวผู้นี่จะมาส่งตัวเมียเข้ารังและเวลาตัวเมียจะไปกินอาหารถึงเวลาต้องเบรกเนี่ยนะตัวผู้ก็จะมารับตัวเมียถึงรังเลย
อืม
จะส่งเสียงก่อนมารับตัวเมียออกไปจากรังนี่คือความน่ารักของ
โอ้โฮ
กระทาสองเดือยเห็นว่านกทุกตัวนี่คือจะมีความเครียดสายตาที่มันมองกล้องเนี่ยมันจะมีความสุขมากเป็นธรรมชาติมาก ก็คือคนที่จะมาดูส่วนใหญ่จะพูดเป็นเสียงเดียวกันว่าเออนะนกทุกตัวมันจะยิ้มกับคนดูนะและคนที่ออกไปหลังจากเสร็จงานดูงานนี้เสร็จเนี่ยเขาก็จะมีความสุข
ค่ะ อืม
เพราะนั่นคือทำให้รู้สึกว่าคนที่มาดูเขาอยากจะอนุรักษ์นกมากขึ้น
อืม
ซึ่งนกเป็นแล้วตัวนี้ถือว่าเป็นนกที่ คนถ่ายภาพหรือคนดูนกเนี่ย เขาบอกว่าชีวิตหนึ่งคนตายต้องหาดูหรือหาถ่ายให้ได้ ก็ใช้ประโยคนี้นะครับ
ค่ะ
คนที่ดูนกคนที่ถ่ายนกไม่ต้องฝรั่งหรือต่างชาติเนี่ย ก่อนจะตายเนี่ยขอได้ดูขอได้ถ่ายให้ได้อย่างตัวนี้คือแต้วแล้วพันธุ์จีนซึ่งในหนังสือเล่มนี้ซึ่งบรรจุครั้งแรกก็คือเป็นแต้วแล้วนางฟ้านะครับเขาให้ชื่อเป็นแต้วแล้วนางฟ้ามันมาครั้งแรกในประเทศไทยที่เขาเจอนะฮะคือวันที่9
อืม ค่ะ ค่ะ
เมษายน 2552 ที่เจอที่พุทธมณฑล แล้วก็หายไปเลยจากปี 52 จนถึงปัจจุบันก็คือปี 55 ซึ่งรูปนี้ได้ถ่ายได้ที่จังหวัดระยอง จะพบว่านี่คือเป็นนกที่หายากตัวหนึ่งเพราะว่ามันใกล้สูญพันธุ์แล้วเป็นพวก
ค่ะ
VU
เราไม่ได้เรียนรู้แค่แบบว่าจากภาพที่สวยงามเรายังมีข้อมูลดีๆให้อ่านให้ชมกันด้วยนะคะ
ครับผม
วันนี้นะคะต้องขอบคุณอาจารย์สมบัติมากๆเลยค่ะสำหรับข้อมูลดีๆสำหรับภาพถ่ายเกี่ยวกับนกนะคะขอบคุณค่ะ
ครับ ด้วยความยินดีครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
มาในส่วนนี้ก็คือนกที่สตาร์ฟไว้
ค่ะ ส่วนที่เป็นนกสตาฟนี่ก็คือใช้ นกจริงนะคะ
ค่ะ
แล้วก็มาสตาฟนะคะ
อืม
ส่วนนี้เนี่ยผู้ที่เข้าชมนิทรรศการก็จะได้เห็น นะคะของจริงว่านกตัวจริงนี่มีลักษณะเป็นอย่างไรนะคะ
ค่ะ
แล้วก็ มีวิถีการดำเนินชีวิตอย่างไรนะคะ อันนี้จะเป็นนักล่านะคะค่ะ
โอ้
นี่ก็จะคือส่วนใหญ่ก็จะอยู่แถบป่าหรือว่าภูเขานะคะ อันนี้ก็จะเป็นนกกระทุงนะคะ อันนี้ก็จะเป็นนกที่กินปลาสังเกตตรงจะงอยปากตรงนี้ปลาก็จะอยู่ตรงกระพุ้งตรงนี้
แล้วตัวนี้มันจะห้อยปะคะจริงๆแล้วตัวนี้มันห้อยปะคะ
ใช่ใช่ห้อยห้อย
เกิดความรู้ว่านกแต่ละชนิดเนี่ยมีความเป็นอยู่อย่างไรนะคะก็ทำให้เกิดการรักธรรมชาตินะคะอันนี้ก็สร้างนิสัยที่ทำให้เขาเกิดความรักในธรรมชาติแล้วก็เกิดความรักในสิ่งแวดล้อมที่จะไม่ทำลายนะคะ
ค่ะสำหรับผู้ที่เข้าชมนิทรรศการนะคะ ก็จะได้รับโปสการ์ดที่ระลึกนะคะ เป็นภาพถ่ายนกนะคะ สำหรับทุกๆท่านที่มาเยี่ยมชมนิทรรศการของเราค่ะ
วันนี้ขอบคุณพี่ตู่มากเลยนะคะ
ค่ะค่ะค่ะ
ส่วนช่วงหน้าค่ะ คุณหมอสติเฟื่องรอแนะนำหนังสือดีๆในช่วง Book Therapy ค่ะ
เอ้าสวัสดีครับคุณคนไข้โอ้
สวัสดีครับ
เอ๊ะ ทำไมหน้าตาคุณคนไข้ดูซีดเซียว ผอมซูบขนาดนี้เลยครับเป็นอะไรหรือเปล่าครับเนี่ย
โถคุณหมอครับ ผมจะเป็นโรคกระเพาะอยู่แล้วฮะ
กระเพาะมันรังหรือเปล่าครับ
กระเพาะพระจอกจอกเนี่ยครับคุณหมอ
อ๋อหิวข้าว
หิวข้าวครับ
อ๋อไอเราก็นึกว่าเสียงอะไรตอนแรกเนี่ยนะแล้วทำไมปล่อยให้ตัวเอง
กระเพาะผมเนี่ย
หิวซะขนาดนี้ไม่หาอะไรทานล่ะครับ
จะให้ผมทำยังไงครับคุณหมอผมไม่รู้จะกินอะไรแล้วฮะร้านอาหารแถวเนี้ยผมก็แบบ กินมาหมดแล้วอ่ะมันซ้ำซากจำเจจนแบบผมไม่รู้จะกินอะไรแล้วคุณหมอ
คุณหมอมีหนังสือเล่มหนึ่งจะแนะนำครับรับรองว่าตอบโจทย์คุณคนไข้แน่นอนแป๊บนึงนะครับเดี๋ยวคุณหมอขอหาก่อน นี่เลยหนังสือเล่มนี้ เดินดินกินข้าวแกงเขียนโดยคุณวิษณุเครืองาม หนังสือเล่มนี้นี่นะจะพาคุณคนไข้เนี่ยไปชิมอาหารเลิศรสเมนูยอดฮิตรวมถึงอาหารรสชาติดีๆแต่ว่าราคาย่อมเยาด้วยคุณคนไข้ ข้าวหมูแดง
ข้าวหมูแดง นี่ร้านนี้ร้านนี้ร้านนี้
ข้าวแกงวัดไตรมิตรอุ้ย
นี่ราดหน้า
ราดหน้า เป็นยังไงล่ะครับคุณคนไข้
ตอบโจทย์เลยฮะ
เอาเป็นว่าคุณคนไข้เอาหนังสือเล่มนี้กลับไปนะกลับไปลองหาร้านกินอร่อยๆแล้วอย่าลืมกลับมาแนะนำคุณหมอนะเพราะตอนนี้เนี่ยคุณหมอก็ไม่รู้จะกินอะไรเหมือนกันคุณหมอก็กินร้านซ้ำๆเดิมๆซ้ำๆเดิมๆคุณหมอก็เริ่มหิวแล้วเหมือนกันครับ คุณคนไข้
เดี๋ยวผมมาบอกคุณหมอนะฮะว่าร้านไหนเด็ดร้านไหนดี
นี่หายหิวแล้วเหรอ
หายแล้วครับ
รีบไปกินนะ
ไปแล้ว
โอเคครับ
ไปครับผม
เดินดินกินข้าวแกงหนังสือที่ทำให้คุณสัมผัสถึงความอร่อยตั้งแต่หน้าแรกจนถึงหน้าสุดท้ายอีกหนึ่งหนังสือดีๆที่คุณหมอแนะนำในวันนี้นะครับ